ฉันไม่อยากจะพูด
<laughs> สบายดีสวัสดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวแดงน้ำกัน
เป็นตาย้าน
มีอย่างวะเนี่ย ตำมะคุงพี่น้องตำมะคุงใส่มะกอกเบิ่งเนี่ย แต่ก็มีอย่างเนี่ย
ปลาปั่นเขาเออ
บ่แมนอีหยังวะ
ถอนมัน
เออ ทอดมันปลาเนี่ยฝีมือ น้องเหนียวคนสวย มองกล้องหน่อยเจ้คุณเหนียว <laughs> ทำเป็นอาย <laughs> ทำเป็นอาย
สละอายเขา
<laughs> มันเริ่มมากินน้ำกันพี่น้องว่าขนมกระทงมาเริ่มเทอมด้วย20 บาท ข้าวเหนียวพี่น้องตำมะฮุงข้าวเหนียว
บ่แซ่บดอกพี่น้องเอ้ยบ่แซ่บ
ตำมะฮุงกับโบแซ่บ ใครเป็นคนตำ
หมอพรเป็นคนตำ
มีอีหยังเนาะฮอทดอกน้ำ ไปตลาดไปซื้อมาข้าวเหนียวโอ้ข้าวเหนียวแต่สี่ห่อสิกินเบิดวะเนี่ย หึ <laughs> มาจากไหนเราประสบการณ์ไปทำงานกรุงเทพนะดิ
สนุกมากเลย
ไปทำงานกรุงเทพพี่น้องทำงานสองงาน ในบอลนะหนึ่งวันสองวันเปิดมาปราจีน อยู่บ่ได้ว่าซั่น เขากรุงเทพเราอยู่บ่ได้ไปจังไหนจึงอยู่บ่ได้เนี่ย
มันบ่ม่วน
บ่ม่วนกินฮอดบ้านหมอ
อืม
เสียให้เสียห้องจังซี่หมอ
สิฮ้องสิไห้เขาว่า
<laughs> ปานนั้น ข้อยอยากเข้ากรุงเทพเลยนะ ไปว่าเจอกรุงเทพแล้วเปิดอาลาได้พี่น้อง กลับปราจีนไว้บ่ค้าน ไปแล้วอยู่บ่ได้ คุณอยู่ไม่ได้เพราะคุณขี้เกียจหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ฉันคิดถึงบ้านมากเลย
คิดถึงบ้านมากเลย แล้วจะส่งกลับประเทศลาวพี่น้องเฮ็ดงานบ่ได้ก็ส่งกลับประเทศลาวนะ อยู่ไปก็บ่มีงานพี่น้อง นั่งกินเขาไปมื้อๆเว้นๆ
อันอ่านครับ
น้ำหนักขึ้น เอาขึ้นเอาว่าซั่นหมอ
อืม จะเปิดหนังเหรอ
เฮ็ด สิหางานอิหยังให้งานหยังก็ว่าสิเฮ็ดบ่ได้ จนปัญญาคือกันเนาะ เธอจะทำงานอะไร
ฉันไม่ทำอะไร
มีสมุนเฝ้าหน้าห้องพี่น้อง นี่เด้อขนมโอ้ตำ
เอาข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้น ตำบักกอกนำไปเจอหมกกอกมาแต่ตลาดนะถุงละ20 บาท มันคือบ่แซ่บคือเขาตำวะ
ตัวเองเห็นบ่แซ่บ
เพิ่นก็เฮ็ดก็คิดว่าเป็นตาแซ่บเนาะบอกมาตำเองนะมันบ่เป็นตาแซ่บพี่น้อง
ให้ไปกิน
จะเป็นจังไดจืดๆเนาะ
อืม
บ่นัว ชูรสก็บ่มีอีกแล้วเนี่ย ชูรสเบิด เออชูรสคือไงอ่ะ
มันกับปุ๊กหมอ
อืม
กับปุ๊กเขาหมอ
บ่แม่นในกระจาดสีแดงน่ะ
พวกแรงๆค่ะ
นั่นแหละ
ตั้งแต่ปีใดอะ
แล้วเอามาโรยใส่เบิ่ง เพื่อมันสินัวขึ้นกว่าเก่าพี่น้อง
แต่นางอายโอ๊ย
พอแล้ว
แต่อันนี้แทงว่าน้าพี่น้องนอกจากวันที่
ใส่ได้แสบได้ก็เลยไปกินเนาะ
ใส่หน่อย ใส่เบิร์ดทงหน่อยดิใส่คือสาวผ่อนหันดิ เสียบ่มัน
กินตามเนี่ยเด้อพี่น้องกับข้าวแดง บ่มีหยังมากมาย กินเพื่ออยู่
มันอยู่เพื่อกินจักวะ บ่หวาน
เราประสบการณ์ไปเห็นกรุงเทพเนาะจ้ะ บ่เคยเห็นน่ะเป็นจังได
เห็น เห็นไผ่
เห็นอยู่ไปเห็นเมืองกรุงเทพมันเป็นจังได
อืม
ตึกสูงหมอ
อืม
รถหลายหมอ
อืมอึดอัด
เป็นหยังจึงอึดอัด
ที่ฮอดนั่งรถ
<laughs> การนั่งรถว่าซ่านพี่น้อง
ซ้ำอีหอนแต่ละบอน
อยู่กรุงเทพไปไสก็นั่งรถนั่นตัวเขาบ่ได้ย่าง มันบ่คือบ้านนอกแล้วสิย่างรอบ้านได้ เนาะพี่น้องเนาะ เมืองกรุงมันคนหลายเนาะมันก็ได้แออัด ออกจากบ้านก็แม่นนั่งรถนั่นแหละเมืองกรุงเนาะ
ฝนสิตกบ่บะ
อยู่ห้องก็ห้องน้อยๆเพราะตะล้มโต ค่าเช่าก็แพง
กินอันนี้ได้แล้วกินกับขนมกิน
จะกินที่ไหน
บ่มีผักเนาะน่าสิเอาผักมา
ก็นี่เดี๋ยวมึงแตงโบราณนั่นน่ะ
ดังแล้ว
น่าอย่างสิมีแบบนั้น
หืม
เอาใส่สูรสได้แซ่บขึ้นเนาะ
อืม ตอนนั้นอ่ะ
<laughs> ปานนั้นอยากเข้ากรุงเทพ ก็อยากเข้ากรุงเทพพุ่นน่ะว่า เข้าไปแล้ว อยู่บ่หลายพี่น้องเสียค่ารถค่า ไปส่งเนาะเสียเวลา
เสียน้ำมันรถน้ำมันละจักว่า
สุดท้ายอยู่บ่หลาย
สิกลับบ้านจักว่า
มาก็แนมเบิ่งอยู่
ส่งกลับประเทศจักว่า ประเทศละ ตัวหนึ่งภาษาเดียว ตัวอ้วนนะบ่เห็นมัน
หึ
ว่าหันโตว่ะ
มันก็นอนอยู่ข้างนอกกันเลย กำลังหางานอยู่พี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดงานอิหยัง งานอิหยังก็สิว่าเฮ็ดบ่ได้อยู่บ่
เฮ็ดงานบ้านที่ล้างถ้วย
<laughs> งานบ้านล้างถ้วยว่าซั่น
ล้างถ้วยปัดเรือน
มันก็เฮ็ดเบิดทุกอย่างเนาะซักผ้ารีดผ้ามันก็ต้องเฮ็ดเบิด ไผมีก็แนะนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์ใต้คลิปหลายไผมีก็ แนะนำแหน่งานบ้านอยู่ไส ถิ่มที่อยู่เบอร์โทรแหน่เด้อ มากินส้มตำนำกันเด้ออันนี้ก็สิได้ขอกินข้าวกินน้ำก่อน เนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี แนมมือกล้องหน่อยติสบายดี